ครับผมสวัสดีครับมาครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพับนี่นะครับอาวุธนินจานะครับอีกหนึ่งแบบนะครับซึ่งมันเป็น จะเรียกว่าดาวกระจายก็ได้นะครับหรือจะเป็นชูริเคนนี่ นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับก่อนอื่นให้ทุกคนนะครับเตรียมกระดาษ A4 ขึ้นมาทั้งหมด2แผ่นนะ หลังจากที่เตรียมขึ้นมา2แผ่นแล้วก็นำมาตัดครึ่งแบบนี้นะครับทั้ง2แผ่นเลยนะ นะครับเราก็จะได้กระดาษทั้งหมด4ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน พอเราได้กระดาษทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับก็จะได้กระดาษทั้งหมด4ชิ้น มา วิธีการแรกนะครับให้เราพับกระดาษนะครับหลังจากที่เราได้มาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยพับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดอีกนะครับตัดส่วนที่เหลือออกฟึบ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 นะครับ ก็จะได้กระดาษชิ้นเล็กแบบนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นให้เราทำการกางออกครับ ประมาณนี้แล้วก็พับส่วนเนี้ยเข้ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการพลิกครับ แล้วก็พับส่วนด้านล่างทบเข้ามาอีก ประมาณนี้นะครับ ทบทางด้านซ้ายเข้ามาประกบหากันเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆรีดนะ โอเคครับเราจะได้ประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะประกบ มันเข้าไปหากันเลย นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พับครึ่งกลาง ประมาณนี้นะครับเราจะทำประมาณนี้ทั้งหมด4ชิ้นนะ4ชิ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่2เดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับกระดาษหลังจากที่เราตัดมาจาก A4 จะได้ประมาณนี้ เราก็นำมาพับแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะเหลือใช่ไหม มันจะเหลือตรงนี้เราก็ทำการตัดออก เห็นปะ แค่นี้นะครับแล้วก็พับแบบขั้นตอนเมื่อกี้นี้นะ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ พับมันเข้ามา ประกบมันเข้ามา ประกบขวา แล้วก็ประกบซ้ายนะครับ หลังจากนั้นก็หมุนแฟบนะครับแล้วก็ ประกบมันเข้ามาอีก ฟิบ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับก็ทบมันเข้าไป ต่อไปนะครับก็พับเป็นครึ่งกลาง เห็นไหม แล้วที่เหลือนะครับเราก็จะทำแบบนี้อีก2ชิ้นนะ เดี๋ยวเราทำเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทำอีก2ชิ้น โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด4ชิ้นแล้วนะครับนี่เราจะได้ออกมาประมาณนี้ใช่ไหม มาหลังจากที่เราได้4ชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันมานะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยว ผมจะจับกระดาษประมาณนี้นะครับ เราสังเกตนะครับมันจะมีแบบกระดาษแบบแนวเฉียงอย่างนี้ใช่ไหมกับกระดาษแนวตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับผมจะเอาแนวตรงไว้ทางฝั่งนี้นะครับเห็นไหม และอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแนวตรงเห็นไหม เราจะเอามันสอดเข้าไปแบบนี้ เห็นปะ ต่อไปนะครับเราจะเอาแนวตรงเห็นไหมแนวตรงแนวนี้ ไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมเตรียมตั้งท่าไว้เลยนะแบบนี้เลยแล้วก็สอดเข้าไป สอดตรงนี้นะครับดูพยายามดูให้มันเป็นตรงกลางนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทะลุนะถ้ามันไม่ใช่รูตรงกลางเห็นไหมถ้ามันเป็นรูนี้มันจะไม่ทะลุนะครับ โอเคเข้ามาแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับดูแนวตรงแนวตรงอยู่ไหนแนวตรงอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม อันนี้แนวเฉียงเนาะอันนี้แนวตรง เสร็จแล้วนะครับ นี่จับประมาณนี้นะครับจับแบบนี้ ทำท่าให้เหมือนก่อนนะครับ <laughs> หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาประกบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามันลงมาสอดรูตรงกลาง พยายามดูให้เป็นรูตรงกลางนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ค่อยๆยัดมันลงมานี่นะครับ แล้วก็พยายามดึงนะครับให้มันแน่นๆดึงทีละฝั่งนะครับ ขยับทีละฝั่ง เห็นไหมมันก็จะออกมาแบบโอเคโอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดาวกระจายนะครับ แบบง่ายๆนะ เป็นอาวุธนินจาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับลองเอาไปพับกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ขอดาวกระจายเข้ามานะครับวันนี้ก็พับให้แล้วนะครับก็เป็นวิธีการพับดาวกระจายแบบง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรา อันไหนที่มันพับยากๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทยอยพับออกมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากพับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับและสุดท้ายนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครจะ เข้ามาพูดคุยอะไรยังไงก็ตามที่บอกนะครับด้านล่างคอมเมนต์เลยครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับครับสวัสดีครับ